สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อาลัยสูญเสียอาจารย์หนุ่ม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชยุตม์ วะนา เสียชีวิต เป็นเรื่องเศร้าที่สูญเสียบุคลากรทางการศึกษา โดยเพจคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจต่อการจากไปของอาจารย์ ความว่า คณะวิทยาการจัดการเสียใจ และอาลัยยิ่งต่อการจากไป อย่างไม่มีวันกลับ ของบุคลากร อันทรงคุณค่าของคณะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชยุตม์ วะนา รองผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน และอาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม โดยหลังโพสต์มีลูกศิษย์และคณาจารย์เข้ามาร่วมไว้อาลัย ต่อการสูญเสียในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ประชาสัมพันธ์ ขอรับบริจาคโลหิตจากบุคลากร นักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่มีหมู่โลหิต AB โดยบริจาคโลหิตได้ที่สภากาชาดไทย และแจ้งบริจาคให้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชยุตม์ วะนา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ